ของพือที่จะไปดื่มไปกินกันและวันนี้นะครับมีชาวต่างชาตินะมาเดินเที่ยวและเดินซื้อของขอเชิญชมแอคชั่นที่หนะึ่งนักบัตนีครับ assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh كيف ล ل ح ا ل هل الحمد لله استر ح د าาาานี่เกิอะไรนี่เกิดนี่เืออะไรมัก Bertukar, bercukur, Wahada anggun, anggun, Ina Wahada sopan, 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 enak, ada, ada asin, ada buah, mau, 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 ada, mau, mau, คำภาษาอับั้มภาษาอับั้โอเควันละ100 100 100 I have in the กระเป๋าตังค์ปุ๊บตคดีอะไรไม่ต้องสอบพมาพบกันแล้วก็ผมบอกไปให้ให้เป็นคดีให้เป็นฟรีโอเคแล้วมาเก็บเงินสัก นักท่องเที่ยวอัหกัก็เดินไปร้านค้าถัดไปอะลูยูสส่ีอเมลอนชูสอเนชูสโอเชูอววโอเค้คจ้งป่เดินตั้งวัน โอเคด้วยน้ำใจที่งดงามของแมงขานะครับนะเมื่อลูกค้าไม่มีตังเขาก็สะดอกไปแล้วหลังจากนั้น <Okay. S 1> นะักท่องเที่ยวจากต่างประเทศอีกท่านหนึ่งจากประเทศอังกฤษกำลังเดินทางมุ่งสู่ร้านขายผลไม้ฮัลโห h ไโอ้ห้ยแอมเกรย์ทักคิ One banana. no Oh, okay. red? No. Red. No. Apple. Yes, Again, oh, one apple. Oh, apple. Yeah. It's one hundred. Okay. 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 Ah, okay. uh, it uh, I know. It's next time. It's next time. Okay. Come back here. Okay. It's goodbye. Bye. หลังจากนักท่องเที่ยวชาังกฤษเดินทางไปซื้อน Hi าฟฟรคเล้า f f e <laughs> oh, oh, Rainy did Oh, red and green. Oh, my Oh, <laughs> why that? Oh. โอเคฉันที่้ได้สอนเราให้เราปฏิบัติตัวเป็นคนดีถ้าหากว่าเมื่อเจอ